คุณของพ่อแม่เลี้ยง สิ้นจีฟ้าเผา บ่ได้เอามือตบต่อยตีพ่อน้อย กินบ่เป็นแม่กะป้อน นอนบ่เป็นแม่กะกล่อม หอมบ่หอมแม่กะก้ม โดมเจ้าอยู่ยังคืน ความกรุณกุนเกือเลียมารดาแม่ฮักหอ อยู่ในโลกสวอ มันมีแท้แม่ผู้เดียว แม่บ่ได้คดเคี้ยว เขียวคำไปตามคืน หากฝืนเจ็บตอง เวียกงานประจำมือ อาศัยมือสองข้าง ขุดดินฟันก้น ลูก 10 คน 20 คน แม่ก็ทนทุกข์เลี้ยง เพียงกำเกิงกัน แม่ได้กัดฟันสู้ หามาเลี้ยงลูกอ่อน ข้าวและน้ำทั้งผ้าห่อกาย แม่นสิทุกข์ยากหาย พ่อแม่ก็ยอมหิว เป็นตะคริวก็ยอมอด ว่าแต่ข้าวได้เต็มท้อง น้ำตานองเต็มหน้า เห็นบุตตาคือลูกไก่ เลี้ยงตัวใหญ่พันยังตัวน้อยๆ มันนั่นย่างบ่ทัน แม่กินข้าวมื้อละปั้น จ้ำแจ่วน้อยเกลือ จนว่าเหลือบุตตาอิ่มเต็มจังเล็มกลาง หาสตางค์ให้บุตรใช้ หาอัดไผให้ลูกจ่าย อยากเป็นเจ้าเป็นนาย เป็นตำรวจกวดที่มา พากันสู่หมู่ทหาร อยากเฮ็ดเวียกอยู่บ้านก็พาอ่านทำนา อยากศึกษาเรียนมนต์นอสร้างกลการค้า อยากศึกษาเรียนรู้เป็นครูเป็นแพทย์ใหญ่ แม่ก็ตามเฮ็ดได้ หาให้ครูสุแนว เลี้ยงใหญ่แล้วพัดลืมแม่มารดา หนีไปมีภรรยา พัดเล่าลืมสองเฒ่า เอาเมียแล้วพัดลืมคุณนอป่าปอย ไปเอาผัวแล้วกะจ่อย ลืมเฒ่าบ่เอาห่าง ยามเพิ่นทุกข์คุณนาจังฟ้าวแล่นนอมาขอ ให้เท่าใดกะบ่พอ กะแล่นมานอขอเรื่อง มีเงินทองแม่ปันให้ มีแนวใดแม่ป้อมใส่ ลูกผู้น้อยผู้ใหญ่ เที่ยวมาไถให้บ่อั้น หมดแล้วพันแอ่วมูล ผู้อยู่ใกล้กะวุ่น ผู้อยู่ไกลกะวุ่น มาขอแอ่วแต่แนวเดียว บ่มีไผสิแลเหลียว แม่ผู้เดียวเพิ่นลืมจอย คอยแต่ยามสิมาเว้า ขอเอามูลแต่นำแม่ ยามเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่ แม่ผู้เดียวเลี้ยงบ่ได้ มาไถแล้วพันบ่แทน นี่นา